ความหลากหลายของอ่าวมะนาว ที่มีมากกว่าที่ทุกคนคิด เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะได้ยินชื่อนี้ อ่าวมะนาว อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยง ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เป็นอ่าวที่มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น มีชายหาดที่ไม่เหมือนที่ไหน ต่อให้กาลเวลาผ่านไป ฤดูกาลผ่านเปลี่ยน แต่อ่าวมะนาวไม่เคยเปลี่ยนไป สีของท้องฟ้าตัดกับน้ำทะเลใส โขดหินแปลกตาช่างอัศจรรย์ใจ ทุกคนรู้ไหมคะว่า บริเวณชายหาดเขาตันหยง บริเวณนี้จะมีสภาพเป็นหาดทรายขาว สลับด้วยโขดหินหลากสีสัน โอบล้อมด้วยเนินเขาสูง ในเขตอุทยานแห่งชาติจนถึงเขตพระราชทาน บริเวณนี้จะพบเห็นพันธุ์ไม้ป่าประเภทต่างๆ ชายหาดที่สมบูรณ์ มีความสวยงดงามแปลกตาจำนวนมาก และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอ่าวมะนาว คือ จะเป็นหาดทรายขาวสลับกับโขดหิน มีรูปร่างแตกต่างกันไปอยู่เป็นหย่อมๆ กระจัดกระจายรอบๆหาด เป็นความอัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ โดยในวันธรรมดาหรือในช่วงวันหยุด จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อน หรือไม่ก็ใช้เวลาสบายๆกับครอบครัวริมหาด
You again. How could we ever just be friends? I would rather die than let you go.